และหัวหน้าบรรพบุรุษของครอบครัวลูกหลานของกิเลอาดบุตรชายของมาคีอาบุตรชายของเมนัชเชจากครอบครัวของบุตรชายทั้งหลายของโยเซฟได้เข้ามาใกล้และกล่าวต่อหน้าโมเชและต่อหน้าผู้นำทั้งหลายคือหัวหน้าบรรพบุรุษของลูกหลานอิสราเอล และกล่าวว่ายาฮูอา ทรงบัญชาแก่นายของข้าพเจ้าให้มอบแผ่นดินเป็นมรดกโดยการจับสลากแก่ลูกหลานอิสราเอลและนายของข้าพเจ้าได้รับบัญชาจากยาฮูอาให้มอบมรดกของพี่ชายของเราทอเซโลฮัตแก่บุตรสาวทั้งหลายของเขา บัดนี้หากพวกนางแต่งงานกับบุตรชายของเผ่าอื่นๆของลูกหลานอิสราเอลแล้วมรดกของพวกนางจะถูกเอาไปจากมรดกของบรรพบุรุษของเราและจะถูกเพิ่มเข้าไปในมรดกของเผ่าที่พวกนางแต่งงานเข้าไปและถูกเอาไปจากส่วนแบ่งมรดกของเรา และเมื่อปีเสียงแตรแห่งลูกหลานอิสราเอลมาถึงมรดกของพวกนางจะถูกเพิ่มเข้าไปในมรดกของเผ่าที่พวกนางแต่งงานเข้าไปและมรดกของพวกนางจะถูกเอาไปจากมรดกของเผ่าแห่งบรรพบุรุษของเรา และโมเชได้บัญชาแก่ลูกหลานอิสราเอลตามพระวจนะของยาฮูอาว่า สิ่งที่เผ่าของบุตรชายทั้งหลายของโยเซฟกล่าวนั้นถูกต้อง นี่คือพระวจนะที่ยาฮูอาทรงบัญชาสำหรับบุตรสาวทั้งหลายของทอเซโลฮัตว่าให้พวกนางแต่งงานกับผู้ที่ดีในสายตาของพวกนางแต่ให้พวกนางแต่งงานเฉพาะภายในครอบครัวของเผ่าบิดาของพวกนางเท่านั้น และมรดกของลูกหลานอิสราเอลจะต้องไม่เปลี่ยนมือจากเผ่าหนึ่งไปยังอีกเผ่าหนึ่งเพราะทุกคนในหมู่ลูกหลานอิสราเอลจะต้องยึดมั่นในมรดกของเผ่าแห่งบรรพบุรุษของตน และบุตรสาวทุกคนที่ได้รับมรดกในเผ่าใดๆของลูกหลานอิสราเอลจะต้องเป็นภรรยาของคนหนึ่งจากครอบครัวของเผ่าบิดาของนางเพื่อว่าลูกหลานอิสราเอลจะได้ครอบครองมรดกของบรรพบุรุษของตนแต่ละคน ดังนั้นมรดกจะต้องไม่เปลี่ยนมือจากเผ่าหนึ่งไปยังอีกเผ่าหนึ่งแต่ทุกเผ่าของลูกหลานอิสราเอลจะต้องยึดมั่นในมรดกของตนเอง ดังที่ยาฮูอาทรงบัญชาแก่โมเชบุตรสาวทั้งหลายของทอเซโลฮัตก็ได้กระทำเช่นนั้น เพราะมาลา ทินซาและโฮกลาและมิลคาและโนอาบุตรสาวทั้งหลายของทอเซโลฮัตได้แต่งงานกับบุตรชายของพี่น้องชายของบิดาของพวกนาง และพวกนางได้แต่งงานเข้าไปในครอบครัวของลูกหลานของเมนัชเชบุตรชายของโยเซฟ และมรดกของพวกนางยังคงอยู่ในเผ่าของครอบครัวบิดาของพวกนาง เหล่านี้คือบัญญัติและกฎเกณฑ์ที่ยาฮูอาทรงบัญชาแก่ลูกหลานอิสราเอลโดยมือของโมเช ในที่ราบแห่งถิ่น ทุรกันดารของโมอับข้างยาเดนแห่งเยริโฮ